อ่ากราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเพลงกระบี่เมฆาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ กิจกรรมมาอีกแล้วนะเออ กิจกรรมซัมเมอร์สุดร้อนแรงนะครับ <laughs> มาบ่อยเหลือเกินนะ นะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่น <laughs> ขอเอาตัวไปในเขตปลอดภัยก่อนนะครับ บอสมันหายนะครับทุกคนไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ คือผมอะไม่เห็นบอสมา สี่ห้าวันแล้วมั้งครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วคือเราไม่สามารถมองเห็นบอสได้นะ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ เกมดีเนี่ย อย่างว่านะเกมดีนะครับอ่ะ เรามาว่ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับกิจกรรมนะครับเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงกิจกรรมสุดคุ้มนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ซัมเมอร์ร้อนแรงนะครับกดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ กิจกรรมนะจะเป็นการ เติมเพชรนะเติมเพชรแล้วเขาจะบวกเพชรให้เราเพิ่มนะครับ อ่ะมันจะมีตั้งแต่ห้าร้อยนะครับต่ำสุดห้าร้อยเพชรไปจนถึงเออ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยนะครับ เยอะมากๆนะครับแต่ผมคงไม่เติมสูงสุดหรอกนะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็แทบจะแบบ กัดก้อนเกลือกินอยู่แล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะจัดแค่สองแพ็คล่างเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวมาจัดกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูใหม่กันนะ สามพันนะ สามพันนะครับสามพัน สามพันเพชรนะครับ เออ จัดไปก่อนเลยนะครับ ได้ไหม หลอกเรามันกิจกรรมนั้นนี่เครียดเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวกลับไปดูก่อนได้หรือเปล่า เฮ้ยได้นะครับไม่หลอกลวงเรามันกิจกรรมนั้น <laughs> ยังติดตราตรึงใจผมอยู่นะเอ๊ะ อีกอันหนึ่งนะครับเท่าไหร่วะห้าร้อยเนาะ อ่ะไม่มีห้าร้อยนะครับมีตัวหกร้อยนะครับ จัดไปก่อนเลยนะครับ แม่เสียเงินได้มันแบบรู้สึกดีจริงๆเนี่ย เอ๊ะมี คือมีน้องๆขอมานะครับว่าเฮ้ย พี่สอนหน่อยครับว่า วิธีอัพเวลเร็วๆเนี่ยจะทำยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ อู้ ได้สวัสดิการเพิ่มเติมด้วยเนี่ย แม่รู้สึกดีจริงๆเลยนะครับ โอ้ได้ของเยอะแยะเลยนะครับ เกมนี้นะครับเท่าที่ผมมองอะมันเป็นเกมที่แบบ สายฟรีอ่ะคุณจะไม่มีจุดยืนเลยนะครับ ทำไมนะครับคำถามว่าทำไม มันก็มีระบบฟรีนี่นะพี่พี่ทำไมพูดแบบนั้นนะครับ คือ มันก็มีนะครับแต่คุณจะไม่สามารถแบบ ไปเวลไปอะไรทันเขาได้นะเพราะว่า เนี่ยอย่างที่ผมให้ดูนะครับ คือ เนี่ยนะครับ คือถ้าคุณเติมเงินเนี่ยคุณจะได้แบบ อะไร สวัสดิการเยอะแยะมากมายนะครับ คือของคุณจะไวกว่าเขาอะคือคนของคุณจะไวกว่าคนคนที่แบบ เล่นแบบไม่เติมอะเยอะมากๆไงไวมากๆเลยเนี่ย ได้ทั้งเวลได้ทั้งของนะครับได้ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นนะครับ เนี่ย ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับเยอะมากๆ <laughs> คือแบบถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเติมแม่งไปเลยนะครับ มันเป็นเกมแนวนี้อ่ะอันนี้เห็นปะได้ทั้งฉายาได้ทั้งดาบนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเติมแม่งเลยนะครับคือ เกมแนวนี้อ่ะ มัน มัน จะว่ายังไงมันมันไม่นานหรอกครับไม่นานมันก็ มันก็หมดไปนะคือมันมันสามารถปิดเซิร์ฟหนีเราได้ <laughs> ทุกคนรู้หรือเปล่าเออ คือผมผมเคยเล่นไปเกมหนึ่งนะครับสมัยเมื่อนานมามากๆแล้วๆเนี่ย แนวนี้แหละแนวนี้เลยเติมไปเยอะเหมือนกันนะครับ สักพักนะครับแม่งปิดเซิร์ฟนะครับ แล้วเราไม่ได้อะไรคืนเลยนะ อ่านี่คือของที่ได้จากเติมเงินนะครับเห็นปะผมบอกแล้วมันได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่งใช้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวกดรับๆไปก่อนนะครับ เนี่ยฉายงฉายา เนี่ย นี่แหละครับวิธีอัพพลังที่ง่ายที่สุดนะครับเติมเงิน หมดหรือยัง เออน่าจะหมดแล้วนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับเกมที่แบบ ให้ตีบอสแต่ไม่มีบอสนะครับ แต่เราไม่สามารถเห็นบอสได้นะครับเออเอ๊ะไปละบ๊ายบายใครที่ชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ